สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน
เป็นไงการใช้ชีวิตแบบเขินนะเวลาไปไหนมาไหนคนเขาแซวเยอะเฟิร์น
ก็จริงๆมันโดนแซวมาสักพักหนึ่งก่อนหน้านี้แล้วด้วยค่ะ ตอนนี้ก็คนก็จะแบบยินดีอะไรเงี้ยเราก็ดีใจค่ะ แต่ก็ไม่ได้แบบไม่ได้เขินมากกว่าเดิมเท่าไหร่
จริงๆมีได้แอบกลับไปดูคลิปสัมภาษณ์คู่กันของเราเองนะคะเฟิร์น
ก็แอบดูค่ะ
เป็นยังไงบ้างกับ
เห็น feel เราตอน
ตอนนั้น
ก็ยอมรับว่าก็เออก็เขินบ้างแต่ต้องเก็บเอาไว้เพราะเดี๋ยวมันจะไม่คูล
เอออยากเป็นคน
อยากเป็นคนคูล
แต่คำตอบผู้ชายเขาก็ดูแบบว่าอู้ปกป้องเราแบบอู้นั่น
เป็นคำถามหรือเปล่าหรือเป็นคำแซว
ให้คำบอกเรา
เราเขินไหมเวลานายเขาตอบแบบว่าจริงจังแบบว่า
คือจริงจริง ๆ แล้วเขาเป็นคนมีทั้ง part จริงจังอยู่แล้วเนาะเวลาเราคุยกันแล้วก็มีทั้ง part แบบเล่นอะไรเงี้ยคือไปที่อยู่หน้า backdrop ที่สัมภาษณ์กับวันที่เราคุยกันปกติมันเหมือนกันนะคะอืม
ไม่งั้นพี่เขาถามเขามีเสียงสองไหม
ก็มีก็มีก็มี
สามสามารถเลียนแบบได้ไหม
เลียนแบบได้แต่ไม่ทำให้ดูหรอก
อ่ะขอ
เผื่อว่าคนอยากรู้อะไรอย่างนี้
แต่ว่าเหมือนเหมือนพูดถึงมาร์คหน่อยเหมือนเขาแบบว่าเขาเขาบอกว่าทำไมแบบมันไม่เท่าเทียมอะไรอย่างเงี้ยเขาเคยแบบเรียกใบค่าใบขาแต่เราตอบแบบเขา shot feel อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาแบบมานั่งแบบทำ react คลิปสัมภาษณ์คู่ด้วย
หนูเคยกลัวเขาน้อยใจแล้ว หนูก็เลยถามมาร์ทมาร์ทว่าเฮ้ยน้อยใจเปล่าอะไรเงี้ยเขาบอกว่าคนน่ะเป็นกับเขาปกติคนที่คนรู้สึกแปลกคือนายต่างหากเขาบอกงี้ก็เลยอ๋อโอเคเพื่อนคงเข้าใจอะไรอย่างเงี้ย
พี่มาร์ทบอกว่าถ้าสมมติมีอะไรติดหัวพี่มาร์ทถ้าเป็นพี่มาร์ทคือพี่เฟิร์นตบตบจริงไหมคะ
ค่ะ
แล้วถ้าเป็นนาย
หยิบออก
อันนี้เรียกว่าสองมาตรฐานไหม
อยู่แล้ว
เอออยู่แล้วชัดเจน
ต้องบอกมาไม่ได้บอกพี่แล้วล่ะ
ก็จริงมาร์ทขอโทษนะเพื่อนรัก
พี่มาร์ทบอกว่าทะนุถนอมมากไม่เคยเห็นมุมนี้จากพี่ใบเฟิร์นเลย
ก็ก็จริงค่ะ ก็จริงของเขาก็ไม่มีอะไรจะเถียงเลย
เขาแซวเราไหมว่าเราไม่เราเปลี่ยนไป
ไม่นะจริงๆเขาก็เขาก็เคยพูดว่าอยากเห็นเฟิร์นมุมแบบนี้บ้างอะไรแต่พอด้วยความเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยเฟิร์นก็จะแบบอืมรุนแรงหน่อย เพื่อนก็จะไม่ชิน
เขาร้องขอไหมว่าอยากได้รับการปฏิบัติเหมือนนายบ้าง
ไม่ค่อยนะเขาบอกว่านายคนกลัวเพราะเฟิร์นเหมือนผีเข้าเขาบอก
ก็แปลว่าเราเป็นมาตรฐานแค่กับทุกคนแล้วก็กับนายไม่ใช่สอง
ใช่
แยกแค่คน
หนักแน่นไปเลยใช่
แล้วนายเคยเห็นมุมที่เราทำกับมาร์ทไหมหมายถึงว่า
เห็นตลอดค่ะ คือด้วยความที่แบบอยู่ในกองอย่างเงี้ยก็มันก็ไม่ใช่คนแรกที่เป็นเหยื่อหนูเพื่อนๆทุกคนก็จะแบบเห็นนายก็จะเห็นวีรกรรมเฟิร์นกับเพื่อนอยู่จนทุกวันนี้อะไรเงี้ย
แต่พอเป็นแฟนกันยังเป็นเหมือนเดิมไหมหรือว่า
ถ้าหนูกับเพื่อนก็ยังเหมือนเดิม
แล้วกับนาย
เปลี่ยนไปอยู่แล้ว
ยังไงมันยังมันเป็น
แสดงว่ามุมมุมกันในการใส่ใจอะไรเพิ่มมากขึ้นเหรอ
ก็มีก็มีมุมใส่ใจมุมงุงยิงกันก็มีแต่ไอความเป็นเพื่อนที่เรามีให้กันมาเป็นตั้งแต่แรกมันก็ยังมีคือมันก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบค่อนข้างสบายอะค่ะ
มีความเป็นหญิงมากขึ้นเวลาอยู่กับ
บางเวลาค่ะบางบางเวลาที่ยังเป็นเป็นเป็นเพื่อนเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีเขาก็จะค่อนข้างชินค่ะเขาก็จะรู้
มันมันต้อง keep cool ตัวเองไหมเอ้ยฉันแบบจะต้อง keep cool ให้เขาดูให้ดูดีในสายตาเขาอะไรอย่าง
ไม่เคยเลยค่ะเขารู้จักเราเยอะมากๆแล้วเนอะแต่สี่ห้าปี เราก็ไม่ใช่ย่อยแต่ละอย่างที่เล่นที่ทำอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็รู้จักคนมากๆค่ะ
คือไม่จำเป็นว่าพอเปลี่ยนสถานะแล้วเราต้องทำให้ตัวเองแบบว่าดูน่ารักสดใสสำหรับเขาตลอดเวลา
น่าทะนุถนอม
ไม่นะ ไม่มีจริงๆไม่มีอยู่ด้วยกันคนก็ตลกเล่นเฮฮาอะไรเงี้ยเขาก็เขาก็เข้าใจ
ยังไงก็อย่างนั้นเหมือนเดิม
ใช่แต่ก็จะมีแบบบางทีก็มีงุ้งงุ้งงิ้งคุยโทรศัพท์บ้างแต่ที่เมื่อก่อนไม่เคยมีอะไรเงี้ย
แล้วจริงๆเรายังเรียกไอ้นายอยู่ไหม
เคยเคยมีหลุดบ้างเขาก็จะแอะอย่านะอ่ะไม่ให้พูดไม่อยากให้พูด
เราเคยมีเสียงแข็งใส่ไหมแบบบางทีแบบจังหวะเพื่อนมาอะไรอย่างเงี้ย
เสียงแข็งใส่เขาเหรอคะ
ไม่ไม่เขาเสียงแข็งใส่เราจังหวะที่เราแบบพูดอะไร
เขาเขาไม่เคยเสียงแข็งใส่เรา
แล้วเราล่ะคะ
เราก็ไม่มีเราก็จะแบบแบบเล่นอะไรเงี้ยตลกมากกว่า
อย่างมุมงองแงงอะไรเงี้ยหลายคนจะแบบเหมือนไม่ค่อยได้เห็นก็จะแบบอุ้ยแบบเซอร์ไพรส์เหมือนกันกับใบเฟิร์นมุมนี้อะไรเงี้ยเรารู้สึกยังไง
ก็ตกใจตัวเองบ้างบางวันนะคะก็มีแบบอ้าวนี่เสียงฉันเหรออะไรก็มีบ้าง
คุณเป็น feel in love อะไรอย่างงี้นะคะใบเฟิร์นจ๋า
ก็เป็นอะไรนะ
คิดว่าไม่ใช่ตัวเองหรอ
เหมือนผีเข้าอย่างที่มาร์ทบอกบางทีก็ฮั่งก็มีอะไรอย่างงี้
หรือเพราะความรักมันเลยทำให้เราได้ เราเลยทำได้
หรือลึกๆเราอาจจะเป็นคนน่ารักแต่ลึกมาก
ก็น่ารักไงเขาเลยรักเราไง
เฟิร์นยากไหมการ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 ที่เรามีความรักท่ามกลางสายตาคนอื่นความคาดหวังของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
เออสำหรับคนมันไม่ยากนะคะคนรู้สึกว่าคนขอบคุณมากกว่าคือ ก็เราก็เป็นแบบเด็กคนนึงเนาะไม่คิดว่าทุกคนจะแบบให้กำลังใจหรือตามติดขนาดนี้ แต่ว่าด้วยพื้นฐานของหนูก็มันเป็นเพื่อนกันมานาน แล้วก็ตรงไปตรงมากับทุกอย่างก็คุยกันก็พูดหรืออะไรก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้มีอะไรกดดัน แล้วก็พยายามเรียนรู้กันและกันมากกว่าแค่นั้นเอง
เปิดเผยตัวตนกันขนาดไหนอะอย่างเรื่องส่วนตัวอ่ะเลอหรืออะไรกินข้าวได้ได้
ปิดบังอะไรไม่ทันแล้วค่ะ ตั้งแต่สมัยถ่ายละครถ่ายหนังหนูก็สุดพลังเลย
คือแบบ
คือเป็นข้อ
เปิดแผ่ตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์ไปแล้ว
ตั้งแต่ตั้งแต่เป็นเพื่อนแล้วอะค่ะ
แต่พอเป็นแฟนก็ยังเราก็ยังกล้าทำอยู่ใช่ไหมคะหรือว่า
ก็ไม่เคยหยุดเลยนะคะแต่ละอย่างนี่นะ
อย่างเช่นอย่างเช่น
อย่างเช่นอะไรก็คือเราใช้ชีวิตปกติเลยอ่ะถ้าทุกคนสงสัยเรื่องเลอก็อิ่มก็มีบ้างอะไรอย่างงี้ก็มีบ้างค่ะก็อยู่แล้วค่ะ
อย่างแม่หมูเมื่อก่อนจะแซวเราบ่อยมากเดี๋ยวนี้ยังแซวอยู่ไหมเพราะว่าแบบเออได้แล้ว
หรือว่าหรือว่าพอหลังจากที่เราตกลงว่าเป็นแฟนต่อหน้าสื่อแล้วแม่หมูเขา
ก็จะมีเวลาทำงานแม่ก็จะแท็กมาอะไรอย่างเงี้ยว่าคลิปนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างงี้
เขาก็รักมากขึ้น
ไม่ทราบเลยเนาะ
อย่างอย่างพอมีความรักมันทำให้แบบว่า feel เราหรืออะไรมันดีต่อใจใบเฟิร์นยังไงบ้างไหมคะพอเรามี moment ความรัก
มันก็มันก็ทำให้เรามีกำลังใจในการแบบทำอะไรทุกวันตื่นมาก็มีคนแบบเอออัปเดตว่าวันนี้เลิกงานแล้วเป็นยังไงทำงานเป็นยังไงก็เหมือนมีแบบมีคนเป็นคู่คิดคอยช่วยคอยอะไรให้กำลังใจกันแหละค่ะ
สิ่งแรกที่ตื่นมา
Morning
ทุกวันไม่เฟิร์น
ทุกวัน
ทุกวันจริงเหรอก่อนนอนหลับ good night ไหม
ก็คือนาย
เป็นคนแรก
ไม่มีข้ามเลยใช่ไหมไม่เคยมีข้ามเลยใช่ไหม
อยู่ที่ว่าใครตื่นก่อนแล้วพิมพ์มาก่อน
นี่ก็เป็นข้อตกลง
อันนี้เล่าเยอะไปแล้วนะ
ทุกอย่างในชีวิตเลยเนี่ย
เออไม่มันเพลินๆเนาะไม่เอาดีกว่า
เออลองถามไปเรื่อย
เอาน้ำพริก
อ่ะทริปล่าสุดทริปล่าสุด
เออ
น่ารัก
ทะเล
มาก
อ่าไปทะเลกับเพื่อนๆของเพื่อนค่ะ
ไม่ได้ไปสิ
ใช่ไม่ได้
นายไม่ได้ไปใช่ไหม
เขาทำงาน
ชวนเขาไปไหม
ไม่ค่อยนะคะ
ไม่ชวนเลยเหรอเวลากับเพื่อนเนี่ยจะจะไม่ชวนเขาไหม
ไม่มันคือรู้ว่าเขาทำงานจะถามอยู่แล้วว่าวันนี้ทำงานไหมคนไปที่นี่กับเพื่อนๆนะอะไรเงี้ยแต่ว่าทริปนี้มันแบบปุบปับมากเลยค่ะ วันสองวันอะไรเงี้ยเอาเลย
feedback ลูกเป็นไงบ้างคะ feedback feedback ลูกชุดว่ายน้ำเป็นไงบ้าง
ก็โอเคนะคะ
เขาไปถึง
ข่าวไปถึง
อ๋อของนายเหรอ
ไปถึงเขาเขามีคอมเมนต์มายังไง
คอมเมนต์มา
ห่วง
เขาก็เขาบอกน่ารักดี
เขาไม่ห่วงแล้วเหรอ
ไม่ค่อยห่วง
ต้องส่งตรวจก่อนไหมคะ
ไม่ค่อยค่ะ ลงไปเลยผัวผัวโพสไปเลย
อันนี้คือ soft ๆใช่ไหมชุดว่ายน้ำยังไม่แบบ
อันนี้คือหนักแล้วค่ะ
คือได้แค่นี้เหรอ
นี่ยังแรงมาก
ใบแบบว่าว่าฉันสะดวกแค่นี้หรอ
ก็โอเคแล้วนะประมาณนี้ดีกว่า
อย่างอย่างเมื่อก่อนพ่อใบจะห่วงใบมากเวลาใส่ชุดลงชุดว่ายน้ำเลยเดี๋ยวนี้เขาลดความห่วงลงไหมหลังจากพอ
หรือมีนายมาช่วยเพิ่ม
ก็ไม่มีใครนะคะปกติเวลาคนจะโพสต์หรือเที่ยวกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ไม่ค่อยว่าอยู่แล้วค่ะ เราก็จะรู้ limit เราว่าเออเราประมาณนี้เราสบายใจสะดวกกับการเล่นน้ำเราอะไรอย่างเงี้ยเน้นเล่นสนุกค่ะเล่นจริงเล่นจัง
เหมือนก่อนหน้านี้แบบเฟิร์นไปเที่ยวหลายทริปเหมือนนายเขาก็เรียกร้องว่าอยากมีทริปไปกับเขาบ้างเราไปกับเพื่อนไปกับเพื่อน
ก็แต่คิวงานมันไม่ค่อยตรงกันค่ะ แต่ก็เราก็คุยกันตลอดอะไรเงี้ยว่าก็หาคิวว่าถ้าว่างชนกันก็อยากไปเที่ยวด้วยกัน
เห็นว่าจะมีทริปในเมืองไทย
เชื่อเขา
หาคิวอยู่
อ๋อเขาก็เขาก็พูดอยู่ก็อยากไปเที่ยวด้วยกันค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดมันต้องแบบว่างชนกันหลายวันหน่อยอะไรเงี้ย เข้าใจไหมคะฮะโอเค
อันนี้คือแจ้งให้ทราบ
เออ
อันนี้คือขออนุญาต
สะดุ้งเลย
อะไรเหรอฮะ
แล้วแล้วอย่างพอมีนายเข้ามาช่วยดูแลคนหนึ่งพ่อเขาสบายใจขึ้นไหมในในการที่มีนายเข้ามาในชีวิตของเฟิร์น
เราก็ไม่เคยถามเนาะอืมไม่รู้เลยตอบแทนพ่อไม่ได้ด้วย
จริงเหรอไปแอบถามให้เฟิร์น
แต่อาจจะแบบเราก็เป็นลูกสาวแบบ feel ห้าวๆคุยเล่นคุยอะไรหรืออาจจะไม่ก็ไม่ได้แบบแสดงแบบพูดกันว่าเออพ่อห่วงลูกหรือลูกห่วงพ่อแต่จะคุยเล่นกันแบบเหมือนเป็นเพื่อนน่ะเก๊กๆจริงๆเก๊กๆมากกว่า
พ่อพ่อเคยพูดถึงนายยังไง
ส่วนใหญ่พ่อจะเคารพการตัดสินใจของหนูหมดเลยนะคะก็ก็เอาและลูกอยากเห็นลูกมีความสุขเท่านั้น
นายเข้าหาพ่อยังไง
ก็ก็มีลงมีไลน์มีพูดคุยกันอย่างวันเกิดก็ส่งผลไม้ไปให้คุณพ่อค่ะ
น่ารัก
โอเคนะ
เออเดี๋ยวรอบหน้าไม่มีอะไรเล่าแล้วนะ
นั่นแหละสิ
ออกงานวันเป็นวัน
แล้ววันอาทิตย์พี่ต้องเล่าอะไรอ่ะถาม
วันอาทิตย์มีเรื่องอะไร
วันอาทิตย์ทำอะไรอ่ะ
วันที่เรื่องอะไร
วันอาทิตย์ทำอะไร
เขารู้ไงวันต่อวันโทษที
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูมฟอร์ดทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน